โลด
สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กับบอส บอส บอส อ้าว
<chuckles>
อันนี้บอสโจ ส่วนนี้ บอส นายแม่ อ่านายแม่
เออบอสนายแม่ <chuckles>
นายแม่ นายแม่วันนี้
วันนี้ วันนี้อารมณ์ดียังไงถึงมานั่งอยู่ตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ ปกติไม่มานั่งนะ
<chuckles> ปกติไม่มานั่งเพราะว่ามันอ่ะไม่มีโอกาสไม่มีเวลา ตอนนี้อากาศเย็นสบายก็เลยไปธุระมาก็เลยมานั่งอยู่ตรงนี้
อ๋อ มานั่งที่ของบอสโจ
เออ เออ
นะครับ ปกติคุณแม่ก็บางทีก็มาช้าเนาะ มาช้าแล้วก็เร่งรีบ
มาซ่า มาซ่าแล้วเดี๋ยวนี้อ่ะคุณนายแม่ไม่มี ไม่ได้ถ่ายไม่ได้ทำคลิป ไม่ได้ทำอาหารช่องครัวลำเพลิน
อืม อืม ใช่
แล้วก็มาค่ำ
อืม
แล้วบางบางครั้งบางสถานที่โอกาสก็ไม่อำนวยบางสถานที่ที่ทำเราจะมาทำมันก็ขรุขระ
อ่า เออ
มันหลายอย่าง
บางที่เนาะฝุ่นเยอะเยอะเนาะแม่
อืมนั่นแหละ
ฝุ่นเยอะเยอะ
มันไม่อำนวยให้เรา มันไม่เหมาะสมที่เราจะมาทำครัวอะไร
เออ เนี่ยตั้งแต่เปิดฤดูกาลเนี่ยผมยังไม่ได้คลิปครัวลำเพลินเลยเนี่ย คลิปแม่สุภาพทำอาหาร
คิดอยากทำอยู่แต่ว่ามัน
มันไม่สถานมัน
บางครั้ง บางครั้งมันมันไม่เหมาะ บางครั้งมันก็เราก็เหนื่อย
อืม อืม
มาค่ำๆแล้วเราก็เหนื่อย
อืม
นี่แหละ ก็ได้ก็เลยไปทำตั้งแต่ขายน้ำอยู่
อืม
ท้ายรถ
แม่ผมมีคำถาม
มา
ทำไมทำไมหมอลำเนี่ยคณะเราเนี่ยทำไมต้องตั้งชื่อว่าสาวน้อยด้วย
สาวน้อยนี่คือตั้งชื่อมาแต่แรกเลย
ทำไมต้องสาวน้อยทำไมหนุ่มน้อยไม่ได้เหรอ
หนุ่มน้อยไม่ได้ เพราะว่ามันเป็นเอกลักษณ์ของเราชื่อเรามาตั้งแต่แรก
ไม่ ไม่ใช่ไม่ใช่หมายความว่าตั้งแต่แรกที่ตั้งมา ตั้งแต่แม่ตั้งมาทำไมต้องชื่อว่าสาวน้อย
ก็ไม่รู้อ่ะ เพราะว่าไม่รู้คิดยังไง พอสงกรานต์ถึงว่าเป็นสาวน้อย
สาวน้อยคือใครตัวนั้น
<chuckles> ตอนนั้นไม่ไม่ได้ระบุเลย คือมันจะมีหลายรุ่นหลายรุ่น แต่แรกรุ่นอ่ามันมีรุ่นแรกรุ่นต่อไปต่อไปเรื่อยๆ
อ๋อ
ไม่ระบุว่าเจาะจงว่าคนนี้คนนี้ เราเราเราก็ไม่ระบุว่าลูกสาวหัวหน้าหลานสาวหัวหน้าไม่ระบุ
ไม่ใช่แล้วลูกชายแม่ไม่มีสาวเลยนะ
บอ
มีแต่ชายชายชายแต่ต้องตั้งชื่อว่าสาวน้อย
เออมีแต่ชาย มีแต่ชาย
งง
สาวหล่อก็บ่มี
เออ
<laughs>
ใช่ไหม แต่คือตอนนั้น
สาวหล่อ
ตอนนั้นคือไม่ได้มีเหตุผลที่ว่าจะตั้ง
ไม่ไม่คือคิดอยากจะตั้งก็ตั้งไปเลยละมั้งพอสงกรานต์
อยากได้ลูกสาวเลยตั้งชื่อสาวน้อยหรือเปล่า เกี่ยวไหม
อันนั้นแม่ไม่รู้จักเพราะว่าเอ่อรู้จักแต่ว่าเราจะตั้งชื่อเราจะเราจะตั้งเป็นเอ่อหมอลำคณะหมอลำเพลิน
อืม
คณะหมอลำเพลินจะตั้งชื่ออะไร ไม่รู้อันนี้แม่กับพ่อไม่ได้คุยกัน
อืม
ไม่ได้คุยกันว่า เออ เราจะเอาชื่อยังไง แบบไหน
อืม
บัดนี้ก็รู้จักแต่ว่าเออสาวน้อยเพชรบ้านแพงมาตั้งแต่แรก
ก็ก็ก็เลยเอาคำนั้นเลย
ไม่ไม่แต่แรกสาวน้อยมิตรบ้านแพง
สาวน้อยอะไรนะ
สาวน้อยมิตรบ้านแพง
สาวน้อยมิตรบ้านแพงตอนแรก
เออเออ
แล้วมาเพชรตอนปีไหนอะ
โอ้อันมิตรบ้านแพงน่ะตั้งขึ้นแต่แรกมาพ่อพ่อตั้งมาบัดนี้บ่รู้ว่ายังไงอ่ะอ่าคนก็สิติเตือนมาแหน่ก็สิว่ามันมันมิตรนี่มันเป็นมันเป็นบ่ดี
อืม
มิตรมันอาจจะมิดไปเลยหรือจัง
อ่า
อ่า เพราะว่างานเราก็ยังบ่หลายช่วงนั้นน่ะ
อ่าอ่าอ่า
ก็เลยต้องไปเปลี่ยน ไปถามหลวงพ่อดู เราก็เลยบอกว่า สาวน้อยเป็นจากมิตรกลายเป็นเพชร เปลี่ยนเป็นเพชร
เพชรมันมีคุณค่า
เพชรมันมีเพชร มันจะเป็นเพชร มันจะเป็นอะไรอะ ที่ว่าให้เรา
อืม อ่ะมันมันคือเพชรเนี่ยเป็นเป็นสิ่งของที่มีค่ามากๆมันหลายๆอย่างของทุกอย่างไม่สามารถที่จะมากรีด
เอ่อ อืม แม่น อา
ทำเพชรให้มันเพชรเป็นเพชรลาวได้เพชรมันมีคุณค่าหลายๆอย่าง
แม่นๆอันมิตรนี่มันก็คือ อ่า คิดว่ามันสิมิดไป หรือว่ามันสิบ่มีงาน
เออ
หรือว่ามันสิจั่งใดก็บ่รู้ล่ะวะเนาะ
เออ มิตรตั้งมากี่ปี
ไม่รู้อะ จำไม่ได้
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 ปีสองปีถึงไหมแม่
ได้ๆ
ประมาณแล้วก็เปลี่ยนใหม่
ใช่ ไม่นาน
เอาคำถามผมหน่อยผมสงสัยมานานแล้ว
ๆ นะ
สมัยผมเด็กๆเนี่ยผมรู้แต่คณะบัวริมบึงนะ
เออ บัวริมบึง
บัวริม
ตอนนั้นเขาก็มีชื่อเสียงอยู่ บัวริมบึง
ตอน สาวน้อยกับบัวริมบึงใครตั้งมาก่อน
ฮ้วย สาวน้อยเพชรบ้านแพงตั่ว
เหรอ
อืม
สาวน้อยเพชรบ้านแพง
ใช่
ผมมารู้จากสาวน้อยเพชรบ้านแพงตอนที่มากรุงเทพ มากรุงเทพ ไอ้ที่เวทีเป็นรูปดาวๆอ่ะดูดาวนั่นแหละสาวน้อยเพชรบ้านแพง
ซุมื้อเขาก็ยังยังอยู่
อ่ะ
ก็ยังมีอยู่ บัวริมบึงอะ
อ่าใช่ใช่แล้วผมตกใจมากกว่านั้นนะผมขับรถไปบ้านแม่เนาะจะไม่เคยเข้าไปเนาะเอ้าบ้านบัวริมบึงกับสาวน้อยอยู่ติดกันเลยนี่ใช่ไหมอยู่ละแวกเดียวกัน
คนละหมู่ คนละหมู่ แต่มันจะเป็น
เออ
เอ่อ เส้นริมบึงเหมือนกัน
คนอยู่คนละหมู่บ้าน
สมมุติว่าสมมุติว่า ส ไม่ หมู่ เออ คนละหมู่ คนละหมู่
เออ
แต่ว่ามันไม่ไกลกัน สมมุติว่านี่สาวน้อย
เออ
อันนี้หมู่นี้ก็คือ แต่ว่ามันเป็น เอ่อ เส้นทางริมบึงอะสายเดียวกัน
อ๋อ
เส้นทางเดียวกัน เส้นทางริมบึง เราสิไปเส้นเดียวกันเลย
แสดงแสดงว่าบ้านแพงก็เป็นต้นกำเนิดหมอลำเพลินด้วย
ใช่ โอ๊ย แต่กี้มีหลายคณะ
อื
คณะ คณะหกคณะพู้นแต่กี้
ม
แต่เลิกจากนั้นก็เขาเจ้าก็สลายไปแล้ว
อืม
ต ล้มหายตายจากไปโดนแล้วล่ะ
อืม อยู่ที่การบริหารเนาะ
ใช่
เนาะ
บัดนี้ก็มีแต่แรกแรกหมู่แม่มาอยู่น่ะ มันมีคณะอ่อนตาพัฒนาลำเพลินที่ว่าเป็นครูบาอาจารย์
คณะอะไรนะ
อ่อนตาพัฒนาลำเพลิน
ออนตา
อ่อนตาพัฒนาลำเออ
อ่อนตา
อ่อนตาพัฒนาลำเพลินท่านเสียไปแล้ว
อืมแล้วเป็นไงแม่พอมายุคสมัยเปลี่ยนแปลงใหม่ดูดิ
เออแต่กี้แต่กี้งาน
ผู้บริหารคนนี้
งานเขาเจ้าก็หลายคือกัน
เนี่ยเนี่ยเป็นไงบ้างแม่แม่ภูมิใจกับคนนี้ไหมเนี่ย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 
เออยุคใครยุคมันน่ะยุค
เนี่ยยุคคนเนี้ยเป็นไงลูกชาย
เออ ก็ ตอนนี้ก็คือยุคของเขา ยุคของเรา ยุคของสาวน้อย
ยุคออนไลน์
ยุคของสาวน้อยเพชรบ้านแพง อ้าว มาแล้ว
เอ้า
รางวัลมาแล้ว รางวัลใหญ่มาแล้ว
แม่ เนี่ยแม่คุยกับผมดีๆเนี่ยแม่เปลี่ยนเลยดูดิวับ
มีเบอร์ไหนมั่งอะ
เอาแล้ว
รางวัลที่หนึ่งอะ
อันอันนี้อันนี้ก็เป็นเป็นเป็นความความรู้เล็กๆน้อยๆจากคุณแม่สุภาพนะครับแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยคุยกันใหม่
ถ้าสมมุติว่าอยากฟัง อ่า ต้นกำเนิด อยากฟังประวัติของ อ่า สาวน้อยเพชรบ้านแพง หรือว่าของพ่อสงกรานต์
อ่า
หรือว่าของแม่สุภาพหนุ่มโจเนี่ย โอ๊ย สามวันก็ไม่หมด ห้าวันก็ไม่จบ สิบ
เป็นเงาะ เออ
สิบวันก็ไม่จบ
เออ
เขาสิเฮ็ดเฮ็ดเป็นแบบว่าประวัติไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆอืมอืมอืม
เขาอยากจะทำหนังอยู่บอสอะเขาอยากทำหนังสั้นอยู่เอาแม่เลือกก่อนเลือก
จักสิเลือกตัวใดล่ะ
อ๋อ
เจ็ดห้าเจ็ด เจ็ดห้ากับสี่ห้าเนาะจ้ะเนาะ
โอ้ย
อืม
บ่แล้วข้อยบ่มักเนาะ
อ่ะนี่แหละฮะเป็น
เจ้าค่ะเนาะเดียวโจ
บทสัมภาษณ์เล็กๆน้อยๆกับคุณแม่สุภาพนะฮะก็พอดีแม่มานั่งเต็นท์นะฮะก็นั่งคุยกันหลายๆเรื่องกันเลย
สิบเจ็ดมีบ่
ถือโทรศัพท์มาถ่ายคลิปนะครับ
สิบเจ็ดสิบแปดน่ะมีบ่
ต้น อ่าเกี่ยวกับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะฮะแล้วก็
เออบ้านนุ่มโจบ้านเลขที่มันเบอร์เบอร์หยังล่ะ
หนึ่งหนึ่งแปดใช่ไหม
หนึ่งหนึ่งแปดมีบ่
ใช่ไหมแม่
ข้อยก็จื่อบ่ได้
แปดบ่มีจ้ะมันได้เจ็ดหนึ่งจ้ะ
สิบแปดบ่
มีแต่หนึ่งหนึ่งเจ็ดเนี่ยหนึ่งหนึ่งเจ็ด
หนึ่งเจ็ด หนึ่งเจ็ดอันอันอีหยังของของอันน้องอันอีน้องอุ้งอิงแหม
เลขไหน
สิบเจ็ดบ่แม่นติ
อ๋ออายุสิบเจ็ดปี
เอาเจ็ดหนึ่งบ่จ้ะ
อืม
ได้ลูกไง
หนึ่งหนึ่งเจ็ด
อ่า
หนึ่งเก้ามีบ่
บ่มีหวยดังจ้ะ
หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง เอามันดังมาจากไส
ทะเบียนรถอายุ
อ่าเดี๋ยวผมไปดูตรงนู้นหน่อย ไปกินข้าวลืมไปว่าตัวเองต้องกินข้าวซื้อส้มตำมา ไม่เรียกพี่กินข้าวเลยโอ้โห
มาเลยครับมาเลยครับโอ้มามาครับมามาครับ
ซื้อส้มตำมานั่งกินกัน
พี่แซมว่าเอาพี่ออสทำไมไม่มากินพี่ออสกินไม่เป็นพี่แซมว่า พี่ออสเป็นคนตอบเองแล้วกินคุณพ่อคุณแม่ไม่ให้กิน
กินข้าวยัง นี่จะตั้งของเหรอ จะตั้งของเลยกินอิ่มยัง อุตส่าห์ซื้อส้มตำกินเลยกินเลยพูดเล่น กินเลยกินเลยกินเลยอะไรอร่อย
เนี่ย
อืม
ปนปลา พี่ดีเลือก
อืม
ปนปลาแล้วครับลวกผัก นี่เป็นของคู่กัน
เต๋าไม่เรียกพี่กินข้าวเลยเสียใจมากเลย
ใครใครใครไม่เรียกนะ
เต๋า
ผมถามพี่แซมแล้ว
อย่าไปถามแซมต้องถามพี่สิแซมเขาหมั่นไส้พี่อยู่แล้วตั้งแต่เมื่อคืนน่ะ เขาหมั่นไส้พี่ดูสิ โอเคครับคลิปนี้ไปแค่นี้นะครับสวัสดีครับ
เอาโอ้โหมา